แม่ งวดนี้นะสัญจรบึงกาฬนะ ลูกหลานพญานาคนะ จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง บอกแบบนี้นะ งวดนี้นะสัญจรบึงกาฬนะ ลูกหลานพญานาคจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง รอเบิงรอชมเลยค่ะ รอชมเลยค่ะ แล้วงวดนี้นะพอเลขเข้าปุ๊บนะหนูบวงสรวงอีกหนูบวงสรวงบวงทุกงวด หนูบวงสรวงทุกงวดหนูบอกแค่นี้เลย เมื่อวานเพื่อนบ้านเข้าตัวนี้นี่ค่ะคนอยู่ในด้อม ชื่อเสียงโด่งดังอ่ะหนูก็กล้าพูดว่าในประเทศไทยอ่ะหนูก็สุดเบอร์นึงอ่ะเนาะ ในประเทศไทยหนูก็สุดหนูก็ติดอันดับต้นๆนะอะ อย่างน้อยอ่ะหนูก็ติดอันดับต้นๆอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้หนูไม่ได้ซีเรียสว่าคนจะกลับมาแบบดูไลฟ์หนูหลักหมื่นหลักแสนหนูไม่ได้ขนาดนั้นแล้วเนาะ หนูเอาแค่แบบหลักร้อยหลักพันแล้วมันก็ happy แล้วคนก็ได้กันตลอดแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าคำว่าโลโก้แม่น้ำหนึ่ง ถ้ามันดังอีกรอบหนึ่ง มันหาที่ซื้อไม่ได้แล้วนะ ต้องขอบคุณนะตอนนี้ที่แบบคนให้แนวทางแบบเยอะอะขอบคุณนะคะเนี่ยถามแม่น้อยได้เลยนะแม่น้อยอยู่กับหนูนะถามแม่น้อยได้เลย ถามแม่น้อยได้เลย ขอบคุณนะคะ6364ใช่6364ปีของหนูและปีนี้ปี68แม่ฟังหนูรทบงวดนี้เขาไปที่ไหน ใครตอบได้บ้าง ใครตอบได้บ้างว่ารทบงวดเนี้ยรอบเนี้ย เขาสัญจรไปที่ไหน บึงกาฬ แล้วบึงกาฬเป็นเมืองของอะไรคะ แล้วบึงกาฬเป็นเมืองของอะไร เมืองของพญานาคถูกไหม งวดนี้เขาสัญจรไปบึงกาฬ แล้วบึงกาฬเป็นเมืองของพญานาค แล้วหนูเนี่ยลูกหลานพญานาค หนูเนี่ยลูกหลานพญานาค เพราะฉะนั้นน่ะ ใครที่ อยู่ในด้อม หรืออยู่หน้าไลฟ์ ฟังไว้เลยรทบงวดเนี้ยรทบงวดเนี้ยนะ พญานาคมาโชว์แน่ พญานาคมาโชว์แน่หนูบอกแค่นี้ หนูบอกแค่นี้เลย หนูเนี่ยลูกหลานหนูลูกหลานปู่ค่ะหนูลูกหลานพญานาคหนูลูกหลานปู่เลยค่ะหนูศรัทธาในปู่หนูศรัทธาในพญานาคหนู ยกไว้เหนือหัวเลยก็คือปู่ สวดมนต์หน้าหิ้งพระทุกวันหนูสวดมนต์หน้าหิ้งพระทุกวันหน้าองค์ปู่ทุกวัน ตัวเน้นสุดจริงคุณบีมเราไปแค่ตัวเน้นแค่นั้นแค่นั้น เราไปแค่ตัวเน้น แค่นั้น โอ้ยครีมทาหน้ารอหนูหน่อยเข้าด้อมยังไงทักตรงนี้จ้าเข้าด้อมเข้ากลุ่มทักตรงนี้นะ199 บาทเดี๋ยวหนูอธิบายอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวหนูอธิบายอีกรอบหนึ่งนะฟังหนูนะ ฟังหนูนะความ ตามแม่นมา6 ปีเมื่อก่อนถูกทุกงวดแล้วเสร็จขอบคุณพี่จูนนะคะขอบคุณคุณจูนสำหรับคอมเมนต์ดีๆให้กำลังใจหนูขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะ แม่ งวดนี้นะสัญจรบึงกาฬนะ ลูกหลานพญานาคนะ จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง บอกแบบนี้นะ งวดนี้นะสัญจรบึงกาฬนะ ลูกหลานพญานาคจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง รอเบิงรอชมเลยค่ะ รอชมเลยค่ะ แล้วงวดนี้นะพอเลขเข้าปุ๊บนะหนูบวงสรวงอีกหนูบวงสรวงบวงทุกงวด หนูบวงสรวงทุกงวดหนูบอกแค่นี้เลย เมื่อวานเพื่อนบ้านเข้าตัวหนินนี่ค่ะคนอยู่ในด้อม แม่ฟังหนูก่อนจ้ะฟังหนูก่อน แนวทางใครจะเข้าด้อมทักตรงนี้ ฟังหนูนะ ใครจะเข้าด้อมทักตรงนี้หนูเน้นชุดเน้นนะหนูจะเน้นที่ชุดเน้นถ้าชุดเน้นเข้าหนูถึงจะดีใจหนูเน้นที่ชุดเน้นนะ และเม็ดเดียวของหนูคือเม็ดเดียว ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวให้ดู ไม่เชื่อเดี๋ยวให้ดูดีกว่า เดี๋ยวจะบอกว่า ใช่เหรอ แม่นหลังออกหรือเปล่า ขออนุญาตให้ดูดาวโจนส์ก่อนนะ ดาวโจนส์ค่ะ807ดาวโจนส์เมื่อคืนแตก3จ้ะ ดาวโจนส์เมื่อคืนแตก3จ้ะ ดาวโจนส์จ้ะ ดาวโจนส์807ดาวโจนส์807เข้าใจแล้วทำไมถึงว่าพี่ส้มโอเข้าใจหนูนะคือที่หนูทำด้อมอ่ะเพราะว่าด้อมเนี้ยหนูสอนเล่นไปทีละด้อมบางคนอ่ะเห็นแนวทางแต่เล่นไม่เป็นหุ้นเล่นยังไงอ่ะนิเคจีนห้างไปยังไงไปแบบไหนเล่นแบบไหนทำยังไงจะมีรายได้พอแม่เข้าไปแม่จะเข้าใจว่าอ๋อ แบบนี้นี่เอง เห็นปะ เนี่ยคนอยู่ในด้อมคนอยู่ในด้อมเนี่ยเขาจะ confirm ให้หนูได้เป็นอย่างดี มาดูรอบเช้า ดูค่ะ ของหนูไม่หวานนะคะหนูเขียนเลยนิเค จีนห้างหุ้นเช้านิเคจีนห้าง907นิเคเช้ามา70นิเคเช้ามา70เวลาเราเน้นแบบนี้เม็ดเดียวคือเม็ดเดียว ฟันคือฟันตัวเดียวเม็ดคือเม็ดเดียวคือเม็ดเดียวไม่มีนะคะเจาะ10หางหุ้นน่ะไม่เอาหุ้นหนูจะเม็ดเดียวไม่มาคือไม่เล่นไม่มาคือไม่เล่นแค่นั้น แล้ว ลอลิง หนูจะบอกลอลิงตลอดว่าหนูเน้นชุดเน้นนะ หนูเน้นชุดเน้นนะลอลิงอ่ะหนูเน้นชุดเน้นนะหนูไม่เน้นเลขสูตรนะหนูเน้นชุดเน้นนะ แล้วเมื่อวานนะ ทั้งสูตร ทั้งชุดเน้นตัวเดียวกัน ทั้งสูตรทั้งชุดเน้นตัวเดียวกัน แล้วรทบ เข้าด้อมไปชุดเน้นนะหนูพูดตรงนี้เลยนะ 1,300 คนดูนี่เคบ่ายหนูลงในด้อมค่ะคุณปาลินหนูลงในด้อม รทบ รอบที่แล้วบนล่าง หนูเน้นให้ตัวไหนหนูเจาะให้ตัวไหนหนูเจาะให้ชัดเจนนะหนูลงให้ชัดเจนนะ และ รอบนี้รทบชุดเน้นนะ หนูย้ำแล้วนะรทบชุดเน้นนะรอบนี้รทบชุดเน้นนะรอบนี้ใครจะเข้าด้อมทักตรงนี้199 บาทไม่ได้เสียเงินฟรี199 บาทลูกค้าจ่ายมาลูกค้าได้กระเป๋าตังค์1ใบและได้เครื่องรางอีก2ชิ้นได้กระเป๋าตังค์1ใบและได้เครื่องรางอีก2ชิ้นนะคะเข้าด้อมไปแล้วนะคะลูกค้าห้องนี้คนเล่นไม่เป็นแจ้งในด้อมเลยในด้อมนี้จะเป็นคนคุยทักทายคนในด้อมตลอด อย่ารำคาญหนูก็พอ ที่หนูเด้งไปคือหนู ที่เด้งไปเนี่ยคือหนู ด้อมนี้จะเป็นด้อมที่คุยกันบ่อย ไม่รำคาญกันนะเพราะว่าคนที่เขาเล่นไม่เป็นเขาก็อยากเล่นเป็นเขาก็อยากได้ไม่ใช่คนเข้าไปใหม่คือด้อมเนี้ยพอเต็มปั๊บหนู จะปิดรับก่อนนะหนูจะสอนให้เล่นแบบให้เล่นเป็นกันไปเป็นทีละด้อมทีละด้อมเนาะมันจะได้แบบว่า จะได้แบบง่ายๆทุกคนเนาะ